ก็กระดูกมันคนละเบอร์น้องจะได้รู้ไงคะ
แล้วประกาศจะทุบทุบ
เป็นแอนโทเนียนะคะ
ไม่ใช่ปะโทรบอกไม่ใช่ ไม่เป็นอ่ะตอนนี้มีมาริยากับแอนโทเนียอ่ะอยู่ทีมใครเลือกก่อนมี
ใช่แต่ตอนนี้ขอเลือกมาริยา
อ่ะซ้ำไม่ได้
เอ้าซ้ำกับใครเอ้าแล้วมึงจะถามอะไรที่อะไรล่ะ
กู
ไม่แต่เราเห็น performance มาแล้วไง เออว่ามาริยาเขาแบบว่าสอนได้สอนเป็น
อืม รอบที่แล้วเออมาริยาไม่ได้ชายเดียวไงนึกออกปะ
อ๋อแล้วฉันว่าแอนโทเนียก็ดีคือดีกรีของแอนโทเนียคืออะ อดีตผู้เข้าแข่งขัน The Face นะคะไทยแลนด์แล้วก็เป็นคนชนะ
อืม
Miss Universe
แต่พี่ไม่ชนะ The Face นะคะ
ก็เดี๋ยวพี่ก็ชนะในเกมนี้ไง
เอ
เออจะคือจากการคาดการณ์ของ
อ วงในว่าไง
ไม่ใช่วงในนะคะ อยู่วงนอกมากๆขอบๆเลย
วงแขน
คืออะตอนนี้ก็คือรู้ว่าเป็นแพนเค้กเขมนิจจามิกรหรือเปล่า อดีตดีกรีไทยซูเปอร์โมเดล
อุ้ยแต่มันจะ soft หมดแต่มันจะ soft หมดเลยนะ
ไม่อาสมมติว่าตัวเก่งไม่ใช่แพนเค้กมึงอยากให้ใครมา
กูอยากให้อิงฟ้าไงแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
หรอ ฉันอยากให้เป็นพี่ซินดี้ซินยา